สบายดีพี่น้อง สบายดีตอน 4 โมงพี่น้องเอ้ย อยู่ที่อุบลเนาะ เฮาก็มาบ่ทันรถ ตอนเอารถออก 3 โมง วิดกันหน่อยหนึ่ง ลงจากรถ มาจากมุกเนาะ ไปหามิตรเพิ่น ลงจากรถปึ๊บก็รถนครสะแอถอยก้นออกบ่ทัน 3 โมงปลาย แล้วรอรอบ 4 โมง 17 นาทีอยู่ตอนนี้ ที่ บขส. อุบลนะคะ ค่ารถกะ 183 บาทพี่น้องจ้า เอ้ย อุบลหนองคาย ถ้ารอลุ้นรอชมนะพี่น้องว่าเฮาสิฮอดบ้านจักโมงมื้อแลงเนาะ แถมมันยังโหลดคลิปบ่ได้เด้ เพราะว่าต้องเข้าไปนี่อีก ยืนยันตัวตนเนาะ สิลงได้มื้อใดดอกคลิปก็ได้ ดีแต่เฮาลงไว้ตั้งแต่อยู่ลาวสี่คลิปมื้อเช้านะ มาถึงอุบล 4 โมงเนาะ โพดโพโมงแตงนั่งรถตั้งแต่ขึ้นรถลงรถพี่น้องเอ้ย ขึ้นรถลงรถ จากบ้านเฮาขึ้นสะหวันหนึ่งต่อเนาะ จากสะหวันไปฮอดมุกสอง จากมุกมาอุบลสาม จากอุบลไปสุรินทร์สี่ต่อเนาะ ห้าต่อจากสุรินทร์ออกบ้านปู่น้องเท็น ปาดโธ่ นั่งรถห้าต่อนะคะ หน่อไม้กิโลแม่นเน่าแล้วบ่เนาะ รถกำลังจะมาแล้วพี่น้อง 4 โมง 17 ว่าซั่น กำลังขอเบิ่งตั๋ว รถกำลังมาพี่น้องเอ้ย 4 โมง 17 แต่ว่าเลยไปหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้ เพิ่นเช็คตั๋วแล้วเรียบร้อยแล้วล่ะ จอดอยู่เบอร์ 2 ทหารก็สิไปสุรินทร์ บิ๊กซี มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า คันสิแม่นของเฮาได้พี่น้อง นครสะแอมาแล้วจ้า ยังเลย นั่งนะพี่น้องจ้า นั่งข้างหน้าเลย อ้าว หันมาว่าพี่เท็น ถึงแล้วจ้า สวัสดีครับ
มันไปลง
โอ้ยทำไมมือจะถือโทรศัพท์ส่องเนี่ย
แต่ โอ้มันก็เปิดนี่ก็ได้
โอ้ย
ตลาดนุ้ย
ตลาดนุ้ย ตลาด จะไปตลาดเปล่า คนเยอะ ไม่ได้ไปหรอ
เนี่ย
มาเกี่ยวข้าวได้ไหมนี่
เกี่ยวได้ไอ้แก้มามันเกี่ยวเป็นหรือเปล่า
มันเกี่ยวไม่เป็น
พ่อเกี่ยวเป็นอยู่
น้องน้ำเกี่ยวเป็นไหมพ่อ
ขนาดไหน
เก่ง
ทางเข้าเขาหรือเปล่า
ไม่นี่ขั้นเลี้ยวขวาตรงเนี้ยไม่ซ้ายตรงเนี้ย
เลี้ยวขวาเข้าป่า ไม่เลี้ยวขวาก็ขึ้นอาคารนั่นไง
ไม่มีที่จอด
อดอด
โอ้
ไม่ต้องกิน
เซเว่น
มันจะมีอะไรชีวิต
มูฮ่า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 
ปวดฟันว่า
อดเลย
ไม่หนึ่งเป็น
ทำไมในนี้มันมีไม้อย่างนี้
แกมจะเมารถไหมนี่
มันมีไม้อย่างนี้พี่แก้มมันมีไม้อย่างนี้แต่พอหันไป พี่แก้มบอกว่าเมาแต่รถยนต์
รถทัวร์ไม่เมาบอก
ไม่เมาเคยขึ้นแล้วมันไม่เมา
นี่
ก็กินยา ไม่ได้กินพี่กิน
นั่งรถหลายต่อนะปอง
หนึ่งแล้วก็สอง
จากนี้ไปมุกดาหารจากมุกดาหารข้ามลาว
ข้ามลาวแล้ว
ข้ามลาวเสร็จก็ไอ้บ่าวมารับอีกหน้าด่านอีก
สี่
สามรอบสี่รอบ
กินยา
วันนี้ก็ปั่นข้าวแล้วรอบแรกเนี่ย
แล้วมันก็ต้องมีรำอยู่จะได้ไปเล่นร
มีรถแล้วบอก
รถปั่น พวกมวนเกี่ยวข้าวมวนก่อนเกี่ยว รีบปั่นรีบอะไร
แล้วดูนายแกมดิเห็นไหมหน้าขาวนะ
21ฝนจะ
ตรงร่องมันขาวอะ
นะไป21 ตุลา
แต่ตอนที่แม่แม่มาตาข้างหนึ่งพี่เทมมันขาว ตาข้างหนึ่งขาวตาข้างหนึ่งดำ
เพราะว่าพายุเหลืออีกสองลูกนะ
ดำขาว
ข้าวไป
อ้อยอ้อย
ทำให้มันส่งแล้ว
อะ
พวกบ้านเท่าแก่ที่นี่ไม่ได้ข้าวกินแล้ว
แม่พี่เทนเมื่อกี้มันหยิกมือ
ฝนไม่ตกเลย
โอ้ตั้งแต่14 กันยาถึง27 28 กันยาฝนตก
ไปหว่านปุ๋ยโคก ไม่มีนั่นเลย
ฝนเกินไปปีเนี้ยตกตลอดจน
ไม่มีน้ำสักนิด
ข้าวมันจะรีบอ่ะ
พอได้กินหรอก แต่ดอกหญ้า โอ้ยคัน
วิ่งกลับไปเกี่ยวข้าววิ่ง ซื้อเกี่ยวไว้ให้คนละอันแล้ว
ไปวันไหนตัว
โอ้โห ไม่มีที่จอดหรอกตาเอ้ย
เหมือนเดิม
นู่นไกลนู่น
ขนาดแล้วก็เดิน
มันจะหลับยังไง
หนูมันมีอยู่ที่จอดเนี่ยตรงนั้นอ่ะ
นี่เหรอ
ด้านซ้ายอ่ะ ไงซ้ายเนี่ย
อันนี้ทางออกของเขา
ไม่ใช่หรอก ใครจะมาออกตรงนี้ว่ามืดแล้ว
อนันตการบัตรไฟฟ้าเน็ตยี่
แล้วจะไปตลาดไหนข้างในเหรอ
แต่ว่าเป็นเซเว่น
โยริซาลาเปา ปวดฟันด้วยกินข้าว
แอะ โยริอิ
ทำหน้าแบบนี้ซื้ออะไร
ตอนเดินตลาดไหนพี่น้อย จนบางแล้วนี่นะ
ซาลาเปาไอ้กบนะ
ขนมจีบ ขนมจีบไปตาแซ่บใช่เนาะ
นี่นะแม่ ซื้อไม่พออ่ะ
50 บาท50 บาทนี่เหรอ
ใช่
อืม
แซลมอน
เนี่ย
อยากกิน
ไปดูนิดเดียวเอง
อยากกิน
หอยเชลล์ก็มีนะ หอยเชลล์ก็มี
น้ำข้าวโพดทอด
ถุงเท้าคู่ละ20 บาท6 คู่ 100ป่ะ น้องน้ำจะกินอะไร ทุเรียน โอ้โห
ลงรถนะ
สั่งอะไรดีนะ
20 บาทเองขอมา20 บาท
ทำอะไร
ใครเป็นคนใครไปเช่า
อันนี้ของใครอ่ะ
35 บาทเอาไหม
เอาถุงนึงเนาะ
ถุงเดียวพอ
เอาถุงนึง
เอาตังค์มาให้เพิ่น จะสิกินอย่างวาย ตลาดไหนค่ะ จะสิกินอีหยัง จะกินอะไรเหรอพี่เท็น ไม่ใส่น้ำหอมก็จะเอาขายมันนะเด้อีจอนมันให้ซื้อน้ำหอมให้มันนี่เนาะ
หายากเหลือเกิน มันคือบุก
ได้อะไรกินบ้างเด็ก
กรุบกรุบ
ๆสังเกตน้องเท็นสิ จำมั่มหน้าขาวโบ๊ะเลย
ดูกับหนู
ตาดำ
เหลือแต่ก้าง
เหลือแต่กระดูก ข้าวไม่กินมั่ง แช่หาวเต็มหัวแล้ววันนี้
กินกับอันนี้ยัง กินกับ กินกับอันนี้ได้แล้วก็
อะไรเนี่ยเรากับข้าวก็ได้ต้ม
ไม่เกี่ยวมาม่าได้ด้วย
ต้มแซ่บให้พอน้องเท็นท้องหนึ่ง
ในนั้นเนี่ย
ก็
เขาบอกว่า
อะไรนะขนมจีบใช่ไหม
สายเดี่ยวก็สายดื่มสายดูดแล้วก็สายด่วนเออ
พี่เท็นคืนนี้จะนอนกับใคร
นอนกับแม่
ไม่นอนกับย่าบอก
สายด่วนคือสามารถกินกับข้าวได้ด้วย แล้วก็กินกับมาม่าแล้วก็กินกับเบียร์
สังเกต
มันกินได้ทุกอย่างเลย
อ้วนจำมั่มห้องนี้ห้องกระเซล่าเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี บ๊ายบาย